เฟม ภีมเดชตอบชัดหลัง แมท ถูกโยงปมนางเอกสาวหน้าสวยถูกหลอก แฟนมีลูกเมีย แม้ว่างานวิวาห์จะขยับเข้ามาเรื่อยๆแล้ว แต่ทว่าทางนางเอกสาว แมทภีรนีย์คงไทย ก็ยังไม่วายถูกชาวเน็ตโยงเข้ากับข่าวลือเด็ด ที่ว่านางเอกหน้าสวยถูกหลอกเพราะแฟนหนุ่มมีลูกมีเมียอยู่แล้วล่าสุด วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่ เฟม ภีมเดช ว่าที่เจ้าบ่าวของสาวแมทได้เปิดโพสต์เผยภาพเข้าคลินิกเพื่อเสริมหล่อตามคำสั่งของว่าที่เจ้าสาว ผ่านทางอินสตาแกรมไปแล้วก็มีแฟนคลับรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์สอบถามเรื่องราวข่าวลือที่สาวแมทถูกโยงเอาไว้ว่า เพจ เฟซบุ๊ก เพจไทยรัฐลงข่าว นางเอกหน้าสวยถูกหลอกเพราะแฟนหนุ่มมีลูกมีเมียอยู่แล้ว แล้วคนไปคอมเมนต์ว่าเป็นคุณแมทแทบทั้งนั้นเลยค่ะรบกวนไปดูหน่อยนะคะ ซึ่งพอเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวหนุ่มเฟมก็ไม่ปล่อยผ่านเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าเมียกำลังจะมีครับ พร้อมปิดท้ายด้วยอีโมจิยิ้ม ส่วนแฟนๆที่ผ่านมาเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวต่างก็กดไลค์ด้วยความถูกอกถูกใจกลยกใหญ่ และบ้างก็ต่างแสดงความเห็นใจที่สาวแมทถูกโยงไม่เลิกกันไม่น้อยเลยทีเดียว ภีมเดชศิวพรพิทักษ์หรือเฟมเป็นน้องชายคนเล็กจากพี่น้องทั้งหมดสามคนคือเฟศิวารี ฟานอัครินทร์อดีตนักแสดงจากเรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ปัจจุบันหันมาทำธุรกิจกาแฟและเป็นผู้จัดการร้านกาแฟชื่อดังอย่าง บี อี เอ เอ็น เอส Coffee Roaster เฟม ภีมเดช จบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตปทุมวัน จบการศึกษาปริญญาตรีในสาขารัฐศาสตร์จากซานฟรานซิสโกสเตทยูนิเวอร์ซิตี้สหรัฐอเมริกา และจบการศึกษาระดับปริญญาโทด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฟม ภีมเดชศิวพรพิทักษ์เป็นหุ้นส่วนของร้านอาหารดังอย่างโฮมบาร์เรสเตอรองและในด้านธุรกิจ เขาเคยทำงานที่บริษัทน้ำตาลมิตรผลเป็นเวลา สาม ปี ในตำแหน่ง Talent Management and เอช อาร์ International Officer in Overseas Business และปัจจุบัน เฟม ภีมเดชเป็นรองประธานบริษัท Wing Advisory ซึ่งเป็นบริษัทให้คำปรึกษาและวางแผนธุรกิจ และเขายังมีผลงานให้คำปรึกษาและจัดทำแผนธุรกิจให้แบรนด์ดังๆอย่างร้านเสื้อผ้า เอส โอ เอส ร้านเบเกอรี่เอริกไคเซอร์อีกด้วย นอกจากงานด้านธุรกิจแล้วเฟม ภีมเดชยังชื่นชอบการเล่นกีฬาแบดมินตัน ถึงขั้นเคยลงแข่งขันเป็นจริงเป็นจัง และเคยไปแข่งแบดมินตันถึงญี่ปุ่น เฟม ภีมเดชได้คบหากับแมทภีรนีย์อย่างเงียบๆ โดยคนที่รู้นั้นมีเพียงคนสนิท ซึ่งเมื่อวันคริสต์มาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมทก็ได้ไปฉลองเทศกาลคริสต์มาสกับครอบครัวของเฟมด้วย พีรณีคงไทยเกิดที่กรุงเทพมหานคร บิดาเป็นชาวนอร์เวย์ มารดาเป็นชาวไทยเดิมใช้นามสกุลวงดารา จบการศึกษาระดับอนุบาลมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนวาสุเทวีระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนสารสาสน์เอกตราสายศิลป์ดนตรี และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการละคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนี้เธอยังสามารถเล่นกีตาร์และไวโอลินได้ ส่วนงานอดิเรกอย่างอื่นเธอชอบการวาดภาพ และชื่นชอบสะสมสแตมป์และหนังสือการ์ตูน